ตำกุ้งสด ปากเป็ดทอด แป้งนมย่าง
ลาบหมูทอด
ลาบทอด ส้มตำทอด ต้มยำปลากดปลาช่อนปลายนา กินเที่ยวพักทั่วไทยไปกับ bigmap Thailand เอาละครับผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับเจ้าของร้านแห่งนี้นะครับ สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ ชื่ออะไรครับพี่
ชื่อพี่มิวกัลยาณิตดวงภูค่ะ
พี่มิวนะครับผมพี่มิวแนะนำนิดนึงที่นี่ชื่อร้านว่าอะไรฮะ
ค่ะ ร้านอาหารครัวปลายนาค่ะ
ร้านอาหารครัวปลายนาใช่ไหมฮะ
ค่ะ
โอเคตั้งอยู่ที่ไหนนะพี่
ตั้งอยู่เส้นพิษณุโลกบางกระทุ่มค่ะ
เส้นถนนพิษณุโลกนะฮะบางกระทุ่มนะครับแล้วก็ร้านเปิดกี่โมงปิดกี่โมงครับ
ร้านเปิดตั้งแต่ 11 โมงถึง 3 ทุ่มค่ะ
เปิดตั้งแต่ 11 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มนะครับครัวปิดกี่โมงครับพี่
ค่ะ ครัวปิด 2 ทุ่มค่ะ
ครัวปิด 2 ทุ่มนะครับผมแน่นอนว่าสไตล์ร้านอาหารก็คือเป็นซุ้มเป็นสวนอาหารใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ข้างนอกก็จะเป็นบ่ออันนี้เป็นบ่อปลาบ่ออะไรนะ
บ่อตกปลา
บ่อตกปลานะฮะ
สำหรับลูกค้ามานั่งทาน
อ๋อก็คือว่า
ช่วงวันหยุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าอยากจะนำเบ็ดเข้ามานี้คิดราคาค่าคันเบ็ดไหมครับ
อ๋อไม่คิดค่ะ
อ๋อมาตกปลาได้เลย
แต่ได้ ถ้าได้ปลาก็คิดเป็นโลกลับบ้านนะคะโลละ 50 ค่ะ
อ๋อ ก็คือชั่งกิโล โลละเท่าไหร่นะฮะ
โลละ50 บาท
โอเคโลละ50 บาทแล้วง่ายคือเป็นบ่อตกปลาด้วยนะครับแล้วก็เป็นสวนอาหารด้วยนะครับเรียกได้ว่ามาที่นี่นอกจากจะทานอาหารอร่อยๆแล้วก็มีพักผ่อนหย่อนใจในเรื่องของใครก็ตามที่ชอบในเรื่องของการตกปลานะครับอาหารที่อยากจะให้คุณผู้ชมได้ทานนะครับเรียกว่าเป็นเมนู
ค่ะ
signature ของทางร้านก็ว่าได้เนาะข้างหน้าผมนี่นะฮะเริ่มจากทางซ้ายมือนี้ก่อนเลยตัวนี้เรียกว่าเมนูอะไรฮะ
อันนี้ตับกุ้งสดค่ะ
ตำกุ้งสด คุณผู้ชม อันนี้เป็นโทษนะฮะตำไทยหรือว่าตำลาวนะครับ
อันนี้ตำลาวค่ะ
ตำลาวนะครับ
ตำปูปลาร้าเลยค่ะ
เป็นปูปลาร้าแล้วก็ใส่ตัวกุ้งสดกุ้งสดตัวใหญ่มากคุณผู้ชมนะฮะสังเกตดูนะฮะอันนี้ตำกุ้งสดนะครับจานละ100ก็ถือว่าโอเคนะคุณผู้ชมจากดูจากปริมาตรนะฮะปริมาตรแล้วก็ปริมาณคุณภาพที่ได้นะอัดแน่นไปเลยนะฮะตำเองด้วยพี่มิวตำเองด้วยนะ
ตำเองค่ะ
รับประกันความอร่อยถัดมาอีกหนึ่งเมนูตัวนี้เรียกว่าเมนูอะไรฮะ
อันนี้คือปากเป็ดทอดค่ะ
ปากเป็ดทอด ความพิเศษของเมนูปากเป็ดทอดนี่คือ
หมักแล้วก็ลงทอดเลยค่ะ
หมักแล้วก็ลงทอดนะครับ
เวลาทอดจะทอดด้วยสมุนไพรค่ะ
ทอดด้วยสมุนไพร ก็คือตอนที่ทอดก็คือหมักเครื่องสมุนไพรก่อนหรือว่าตอนทอดไปด้วยแล้วก็ใส่เครื่องสมุนไพรไปด้วย
ตอนทอดนี่ถึงจะทอดสมุนไพรค่ะ
อ๋อ
ตอนหมั ก็หมักเครื่องปรุงธรรมดา
โอเคครับผมน่าทานมากอยากให้คุณผู้ชมได้กินอย่างเลยตอนนี้อ่ะถัดมาอีกหนึ่งตัวนี้เรียกว่าเมนูอะไรฮะ
อันนี้ก็คือนมย่างค่ะ
แป้งนมย่าง
ค่ะ
โอเคแป้งนมย่างนะฮะก็คือเหมือนการหมักเสร็จ
หมักแล้วก็ย่างเลยค่ะ
หมักแล้วก็ย่างเลยนะฮะแล้วก็ทานกับน้ำจิ้มแจ่วตรงนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
แจ่วสูตรจากทางร้านถัดมาอีกหนึ่งตัวนี้เรียกว่าเมนูอะไรฮะ
อันนี้ลาบทอดลาบหมูทอดค่ะ
ลาบทอด ลาบหมูทอดใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ลาบหมูทอดตรงนี้ก็คือเป็นตัวเมนู signature หลังจากที่เรามาลาบเสร็จแล้วนะครับก็จะปั้นปั้นปั้นแล้วก็นำไปทอดต่อใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
บวกกับเครื่องสมุนไพรก็จะเป็นตัวพริกทอดใช่ไหมฮะ
ค่ะ
พริกทอดรวมกับใบมะกรูดทอด
ใช่ค่ะ
โอเคนะฮะน่าทานมากตัวนี้เรียกว่าเมนูอะไรฮะ
อันนี้คือส้มตำทอดค่ะ
ส้มตำทอดก็คือจะเอาเส้นส้มตำชุบแป้งนะครับแล้วก็ไปทอด
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วตัวนี้ก็จะเป็นน้ำยำเนาะ
น้ำยำค่ะ
น้ำยำราดนะครับหลังจากนั้นก็ทานกันหรือว่าคุณผู้ชมจะตักใส่จานแล้วก็เอามาราดในจานอีกทีหนึ่งก็ได้
ราดในจานจะกรอบกว่า
แต่นี้เรียกว่าเมนูอะไรฮะ
อันนี้ต้มยำปลากดค่ะ
ต้มยำปลากด
ปลากดคังค่ะ
เดี๋ยวขอตักดูหน่อยคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ
ชิ้นปลา ชิ้นปลานี่เป็นปลากดคังจากที่แม่น้ำน่านเลยป่ะครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อปลากดคังจากน้ำน่านนะฮะนำมาปรุงสุกให้คุณผู้ชมได้ทานนะฮะตัวนี้เรียกว่าเมนูอะไรฮะ
อันนี้ปลาช่อนปลายนาค่ะ
ปลาช่อนปลายนา
อันนี้จะเป็นขึ้นชื่อของร้าน
เป็นเมนู signature ที่ขึ้นชื่อของร้านแล้วก็ปลาช่อนสังเกตจะตัวใหญ่มากนะคุณผู้ชมนะฮะ เอาไปทอดก่อนใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ทอดแล้วก็กรอบนอกนุ่มในนะครับผมแล้วก็ราดด้วยน้ำยำเนาะ
ค่ะ
น้ำยำก็จะเป็นสูตรพิเศษของทางร้านนะครับเรียกได้ว่าที่นี่มีให้บริการคุณผู้ชมนะฮะก็ถ้ามาเที่ยวพิษณุโลกนะครับผมถ้าเที่ยววัดในตัวเมืองเสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้ง location ของร้านไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับว่าถ้าอยากจะมาทานที่นี่นะครับพิเศษนิดนึงครับผมพี่มิวอยากจะฝากอะไรกับคุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านบ้างครับ
ก็ถ้าใครเข้ามาก็ แนะนำว่ามาเพจนี้ก็จะได้นำส่วนลดอาหาร10%ของร้านอ่ะ
ครับ ของ Big Map ใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
โอเคเอาง่ายๆนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังอีกรอบหนึ่งถ้าคุณผู้ชมที่เป็นลูกค้าของ Big Map หรือว่ารู้จักร้านนี้นะฮะผ่านช่องทาง bigmap Thailand Channel นะครับไม่ว่าจะเป็น Line Official นะฮะหรือว่า Facebook Fanpage นะครับผมทุกช่องทางเพียงแค่ท่านแสดงตัวตนหยิบมือถือขึ้นมา snap นะฮะแล้วโชว์คลิปนี้โชว์บล็อกเกอร์นี้ให้ดูนะครับคุณผู้ชมก็จะได้รับส่วนลดค่าอาหารทันทีกี่เปอร์เซ็นต์นะฮะ
10%
10% นะครับผมเจ๊ซ้อใหญ่ใจดีของเรานะฮะใจปั้มมากต้องขอบพระคุณพี่มิวนะครับผมที่ให้ bigmap Thailand Channel เข้ามารีวิวนะครับขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามรับชมรับฟัง bigmap Thailand Channel สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ